สวัสดีครับ วันนี้ Unseen Thailand อยู่กับผม เพิร์ธนภัสเรืองใจเสียวเวท TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่นที่ 10 จากจังหวัดนครสวรรค์ครับ แล้ววันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนลาซานชลวีนครสวรรค์ข้างหลังผมนี่คือองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนลาซานชลวีนครสวรรค์ท่านนักบุญยอมบัสติสเดลาซานและที่เราอยู่ตรงนี้ก็เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปสถานที่สถานที่หนึ่งซึ่งมีความสำคัญต่อคนนครสวรรค์อย่างมาก และอยู่ใกล้โรงเรียนผมด้วย ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าคืออะไร ตามผมมาเลย ถึงแล้วครับที่นี่คือศาลเจ้าหน้าผาว่าแต่ถ้าพูดถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้วเนี่ย ทุกคนนึกถึงประเพณีอะไรกันนะติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพหรือที่ทุกคนรู้จักกันว่าตรุษจีนปากน้ำโพนั่นเอง รับรองทุกคนจะต้องตื่นตาตื่นใจกันอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไป ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผา เดี๋ยวเราไปไหว้สักการะท่านกันนะครับ
ประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพ เป็นประเพณีที่คนไทยเชื้อสายจีนสืบทอดกันมาเกี่ยวกับการไหว้เจ้า ไหว้บรรพบุรุษ รวมถึงการนำองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่แห่ไปในเส้นทางต่างๆในเมือง เพื่อให้ชาวเมืองได้สักการะขอพร ปัดเป่าทุกข์ภัยต่างๆ เป็นสิริมงคลแก่เมืองนครสวรรค์ทุกๆปีต่อเนื่องกันมายาวนานกว่า 105 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นในช่วงเทศกาลตรุษจีน จึงได้มีการอัญเชิญองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ทุกองค์ ร่วมขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ อีกทั้งยังมีความเชื่อของชาวบ้านในเรื่องของการแสดงความขอบคุณเทพเจ้าที่เกี่ยวกับงานประเพณี
นี่แหละครับ คือ Unseen Thailand ของจังหวัดนครสวรรค์และนอกจากนี้ยังมีประเพณีอื่นอีกมากมายที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ใครอยากรู้จักจังหวัดนครสวรรค์มากกว่านี้ DM มาเลยนะครับ แล้วมาเจอกันที่นครสวรรค์นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย